Siddharth, அழ
இங்க பாரு.
ขึ้นชื่อว่าเป็นหนังอินเดียแล้วจริงๆก็มีหลายเกรดเหมือนกันนะ เกรดดีๆหน่อยคือสู้ฮอลลีวูดได้เลยทีเดียว แต่ในทางกลับกันหนังเก่าหรือหนังงบน้อย ก็จะมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างแปลกๆ ซึ่งมันก็มีเยอะเหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ เอส พี วาย มี สิบ ฉากตายสุดฮาของหนังอินเดีย ที่เรียกได้ว่าบางเรื่องก็งบน้อย และบางเรื่องนี้ก็คือกว่าจะตายได้ ก็ล่อไปหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน และมันจะฮาสักแค่ไหน เนื้อเรื่องเป็นยังไง ไปติดตามกัน
ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ เอส พี วาย ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย
หนึ่ง Destrohi ในปี สองพันแปด เป็นภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญเป็นภาษาฮินดีของประเทศอินเดียในปี สองพันแปด ที่เรียกได้ว่าได้รับวิจารณ์เชิงลบกันอย่างกระหน่ำ โดยมีการวิจารณ์มุ่งเน้นไปที่การแสดงที่ถูกมองว่าเป็นหนังภาพยนตร์บอลิวูดที่แย่ที่สุดตลอดกาล และฉากตุ๋ยที่ว่าก็คือเข้าไปยิงแบบเต็มๆ และก็ร้องโอดโอยโอดโอย
मगर क्यों?
แต่ลูกพี่เขาก็ไม่วายพูดต่อไป
मैंने तेरा क्या बिगाड़ा था?
แต่ฉะนั้นก็โดนยิง แล้วก็พูดโอดโอยโอดโอย แล้วก็โดนยิงซ้ำ แล้วก็โอดโอยโอดโอย สรุปก็อาจจะตายโอดโอยมาสามรอบแน่
मगर क्यों? मैंने तेरा क्या बिगाड़ा था?
สอง เมปูกีเมนดี ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เป็นภาพยนตร์เพลงโรแมนติกภาษาฮินดีในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ของอินเดีย ถึงแม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้รับความนิยมกันอยู่สักพักหนึ่ง แต่สถิติ Box Official อ้างว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ล้มเหลวในเชิงรายได้ และฉากที่ว่านั้นก็คือนี่ลูกพี่เขายิงกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งไอ้ตอนแรกเนี่ยยิงไปปุ๊บเลือดไม่ออก และยังมาด่าลงด่าลิงอีกนะ ต่อบทกันอีกสักพักหนึ่งตามสไตล์หนังอินเดีย จากนั้นเจก็กรี๊ดออกมาเลยสิครับหลังจากยิงไป
मेहंदी लगे हाथों से पिस्तौल नहीं चलते मेरी जान।
निसार सच कहती हूँ, चले जाओ वरना गोली चला दूंगी।
तो चला दो ना गोली।
जालिम, चला दिए गोली, तूने सचमुच गोली चला दी।
สาม มหาสติสาวิตรี เป็นภาพยนตร์แฟนตาซีบอลิวูดในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม และฉากก่อนที่จะตุยเนี่ย ลูกพี่เขาก็ได้ใช้ขวานสับเข้ากับต้นไม้อย่างจัง ก่อนที่จะตกลงมาตาย แม่ลูกพี่ครับ บทจะตุยเนี่ยลูกพี่ก็ตกต้นไม้ลงมาตุย มันง่ายเกินไปหรือเปล่าครับลูกพี่
आ रही नीचे आ जाइए।
สี่ โจราบาย เป็นภาพยนตร์แอคชั่นภาษาฮินดี ก็คือแอคชั่นจ๋ามากๆ ยิงเป็นยิง ตุยเป็นตุย แต่แต่แต่ อยู่ดีๆ ลูกพี่ที่ถูกยิงเนี่ย แกก็ฟื้นขึ้นมาเฉย ไม่สนใจขิงขาลูกกระสุนที่ฝังอยู่ในอกเลยเหรอครับลูกพี่ อีลูกกระสุนเนี่ยคงน้อยใจตายแล้วแหละ
मर गया चुड़ैल का जना।
Lakhan, चलो चलते हैं।
ห้า Shakti The Power ในปี สองพันสอง ภาพยนตร์เรื่องนี้หลังจากสูบยาไปปุ๊บ ลูกพี่แกก็เล่นแข็งตายไปซะดื้อๆอย่างนั้นเลยแหละ ก็นะ บทมันส่งให้ถึงแค่นี้ อันดับที่หก เรามาถึงอันดับที่หกกันบ้าง กับฉากหนังในตำนานของหนังอินเดียตลอดกาลเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือฉากสังหารหมู่จำนวนมากด้วยกล้วย แม่เรียกได้ว่าผู้กำกับตอนนั้นคิดอะไรอยู่ครับเนี่ย แต่ก็อย่างว่าถ้ามันไม่แปลกพอ มันจะสร้างตำนานได้อย่างไรล่ะ นี่สินะที่เรียกว่า ธรรมดาโลกไม่จดจำ อ่ะก็ตามใจผู้กำกับไปเลยครับลูกพี่ อยากให้มันแปลกก็เอากล้วยมาสังหารคนไปแบบนี้เลยแหละ อันดับที่เจ็ด อันดับที่เจ็ดเป็นหนังเก่าของหนังอินเดียในฉากต่อสู้ระหว่างตำรวจกับผู้ร้าย ซึ่งไอตอนแรกเนี่ยตำรวจแกก็โดนยิงเขาให้ แต่ด้วยอะไรไม่รู้ลูกพี่แกฮึบเขาสู้กลับมายิงผู้ร้ายจนตกภูเขา และไอฉากตกเนี่ยไม่บอกก็รู้ว่าเป็นหนังอินเดีย slow motion สักขนาดนี้ แต่สรุปสุดท้ายไงนั่งมาร้องไห้กอดกันล่ะครับเนี่ยเรียกได้ว่าอีหยังวะ อันดับที่แปด อันดับที่แปดเรียกได้ว่าที่สุดของฉากตายแบบหนังอินเดียโดยแท้ โดยเจ๊แกเนี่ยถูกเข้ายิงกลางกระหมับเขาให้ แต่ยังยังยังเจ๊แกยังไม่ตายนะ นอกจากจะยังไม่ตุยแล้วเนี่ย ในระหว่างทางไปหาหมอ ก็ได้พอรักกันไปยกใหญ่ ยิ้มแย้มหน้าบานไปหลายชั่วโมง โดยไม่แคร์ไม่สนใจกระสุนที่ฝังอยู่ในกระบาลแม้แต่น้อย อีลูกกระสุนเนี่ยมันคงน้อยใจแล้วแหละ แต่สรุปเจ๊แกก็มาตุยตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลนี้แหละ เจริญ
Siddharth, அழ.
เก้า ดีดาอียอร์ก อันดับที่เก้านี้เรียกได้ว่าเจ๊แกจะโหดไปไหน ถึงกับแทงตัวเองกลางงานไปเลยทีเดียว โดยในระหว่างนั้นก่อนที่เจ๊แกจะแทงตัวเอง แกก็ร้องเพลงไปหนึ่งกลุ่ม พอตัวเองที่กำลังจะตุยแล้วเนี่ย ไม่ไหวเจ๊แกก็ร้องเพลงต่ออีกหนึ่งกลุ่มสรุปไม่รอด เวรกรรมเวรกรรม อันดับที่สิบเนี่ยเรียกได้ว่าตุยแบบงงๆจริงๆ ไม่รู้ว่าเจ๊แกตุยไปได้ยังไง หรืออาจจะโดนยาพิษก็ได้ โดยเจ๊แกตุยโดยขณะที่กำลังอุ้มลูกอยู่ ซึ่งแน่นอนไอ้ลูกที่ว่ามันก็คือตุ๊กตาดีๆนี่เอง แหมก็ลูกเล่นตัวแข็งได้สักขนาดนี้ แถมตอนก่อนตุยเนี่ยไอ้ครอบครัวเนี่ยก็มาเจอกันครบทุกคน แล้วทำไมไม่พากันไปหาหมอล่ะครับหลวงพี่ แอดสงสัยมากๆ บทมันอาจจะส่งมาให้แค่นี้ก็ได้นะโดยแบบงงๆ อันนี้งงจริง
తాతయ్య! ఒక్కసారి నేను పోయే ముందు నా కోసం మన ఫ్రెండ్షిప్ సాంగ్ని పాడతారా?
เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับฉากตุยของหนังอินเดีย อยากให้แอดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไป อย่าว่าแต่หนังอินเดียเหอะ หนังไทยก็เวอร์ไม่แพ้กัน ถูกไหม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ เอส พี วาย ทำคลิปต่อไปด้วยล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ